ในขณะที่มีไทยมุสลิมบางกลุ่ม เที่ยวปรามาสคำสอนของพระพุทธเจ้า เที่ยวอวดเบ่งว่าทุกวันนี้อิสลามมีคนนับถือมากขึ้น ประเทศไทยก็มีการรับอิสลามเพิ่มขึ้น แต่เบื้องหลังการรับอิสลามนั้นมีอะไรบ้าง เท่าที่ดิฉันทราบจากทหารตำรวจตามตะเข็บชายแดน ตอนนี้อิสลามไปทำการตลาดตามชาวไทยภูเขา นำของไปแจกเพื่อแลกกับการยกนิ้วขึ้นหนึ่งนิ้วแสดงถึงการรับพระอัลเลาะห์ นอกจากนั้นก็มีการเสนอตัวเข้าไปช่วย ชำระหนี้นอกระบบให้คนละ 2-3 หมื่นบ้าง 50,000 บ้าง แต่ต้องเข้ารับอิสลาม นี่คือข้อแลกเปลี่ยนกับการที่คนจะเข้ารับอิสลามคนใหม่นะคะ ในขณะเดียวกันไทยมุสลิมที่เกิดแต่กำเนิด กลับมองเห็นความเป็นจริง กลับมองต่างมุม ดิฉันไปเจอบทสัมภาษณ์ของแอดมินเพจกับคนที่ออกจากอิสลามนะคะ จากเพจกุรอานศึกษาแนววิพากษ์หรือ Critical Quran Studies นะคะ หัวข้อทำไมคุณถึงออกจากอิสลาม ทำไมเลิกเป็นมุสลิมจากสมาชิกท่านที่หนึ่ง มีสมาชิกหลายท่านนะคะ ดิฉันจะนำมาอ่านให้ฟังทีละท่าน ท่านที่หนึ่ง เมื่อได้รับคำถามว่าทำไมถึงออกจากอิสลาม เขาตอบว่าสำหรับผม ต้องใช้คำว่าหมดศรัทธาครับ ส่วนตัวเกิดมาในครอบครัว พ่ออิสลาม แม่พุทธ ซึ่งครอบครัวญาติฝั่งพ่อเคร่งศาสนามากๆ ปู่เป็นคนตะวันออกกลาง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะโมร็อกโกมาแต่งกับย่าคนไทย มาซื้อที่ดินในไทยไว้ ให้ครอบครัวอยู่ ก็ขยายพื้นที่ไป และปู่แกก็มีเมียหลายคนด้วย ซึ่งย่าของผม แกก็เอาเงินมาสร้างสุเหร่าในที่ดินตัวเอง ลูกหลานก็เรียนศาสนา มีให้คนมาดาวะนั่นนี่ คือชีวิตนี้เพื่อศาสนาโดยแท้ แต่พ่อผมเองไม่ได้เคร่งมาก เรียกว่าชีวิตคือศาสนาสัก 60% แต่ญาติพี่น้องคนอื่นจะศาสนา 98% ผมเลยไม่ได้เคร่งอะไรมาก จุดเปลี่ยนมันมาตรงที่แม่แยกกับพ่อมาต่างจังหวัด ตอนช่วงผมวัยรุ่น ผมตามแกไปด้วย ผมเลยหลุดจากสภาพแวดล้อมดงอิสลามตรงนั้น เรียนโรงเรียนพุทธ โรงเรียนคริสต์ เจอสังคมกว้างขึ้น ได้เรียนรู้อะไรมากขึ้น ละหมาดน้อยลง ทำกิจกรรมด้านอิสลามน้อยลง จนถึงน้อยที่สุด คือไม่ได้ทำเลย จนมาช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมา รู้จักเพื่อนที่เขาค่อนข้างทางพุทธ เราคุยกันเยอะขึ้น ผมถึงได้รู้สึกว่า อิสลามหลักการข้อปฏิบัติความเชื่อมันมีแปลกๆ มีช่อง มีความไม่เข้ากับชีวิตผมหลายอย่างมาก เพราะเราเป็นคนเชื่อในเหตุผลมากๆ เชื่อในหลักความจริง แต่อิสลามเน้นเรื่องปาฏิหาริย์ เรื่องสิ่งมองไม่เห็น ขู่ให้กลัว สาธยายเรื่องสวรรค์นรก เรื่องอะไรที่มันดูแต่งๆ ดูไม่เข้าใจมนุษย์จริงๆ อันที่ทำให้รู้สึกเฟลสุดๆ คือ เพื่อนถามเกี่ยวกับการละหมาด เกี่ยวกับพิธีฮัจญ์ แล้วเราก็เอาประวัติมาคุยถึงได้ว่ะ ทำไมนบีอิบรอฮิม เลือกเชื่อเสียงไร้ตัวตน ให้เชือดลูกตัวเองวะ มันไร้ศีลธรรมและไร้สาระมากๆ แล้วก็บทที่เวลาท่องตอนละหมาดในหนังสือหัดละหมาด พอมาย้อนอ่านความหมายภาษาไทย ซึ่งเราไม่เคยสนใจเลย ถึงได้มาเห็นความหมายที่มีแต่ความอีโก้ มีแต่ความจองหองว่าศาสนาฉันดีที่สุด แท้จริงอันอื่นเฟกหมด คือมันไม่มีส่วนไหนสอนเรื่องความดี เรื่องละเว้นความชั่ว มีแต่ท่องสะกดจิตเราให้สำนึก เรากลัวพระเจ้า แล้วเราก็เคยเรียนหนังสืออาหรับ ตอนประถมในสุเหร่าของบ้านตัวเอง ครูก็สอนว่า ศาสนาอื่นโง่ กราบไหว้ดิน รูปปั้น รูปปั้นก็สร้างมาจากดิน ก็โง่ กราบไหว้ดิน แล้วนักเรียนก็ขำขัน เราก็ฮาไปด้วย และบอกว่าอิสลามไม่มีแบบนั้น ของเราดีสุดนั่นนี่ เรามาย้อนนึกกลับไป มันก็ไม่โอเคจริงๆ ทั้งสภาพแวดล้อมที่ปลูกฝังเรามา พร่ำสอนแต่ว่าอิสลามเราดี ศาสนาอื่นเราอย่าไปยุ่งมากนะ ศาสนาอื่นตกนรกนะ เราเท่านั้นได้ขึ้นสวรรค์ คือหลักการที่เขาสอนเขาสะกดจิตกัน มันไม่ได้มีรากเรื่องสอนว่าทำดี คิดดี ละเว้นความชั่ว มันมีแต่ห้ามลดความศรัทธา ห้ามออกจากศาสนา ห้ามทิ้งละหมาด ห้ามนั่นนี่ ต้องหมกมุ่นเกี่ยวกับศาสนา แก่นแท้มันมีแต่การข่มขู่ พอเราสงสัยหลักข้อห้ามอะไร ก็มักจะมีแต่มุสลิมกากๆมาต่อว่า มาประชด มาด่า ซึ่งก็งงว่าทำไมหรอ แต่ก็เกิดเข้าใจได้ เพราะหลักการเขาคือห้ามสงสัย ต้องจำนน ต้องเชื่อ ต้องจำยอมเท่านั้น อิสลามห้ามโดนหมาเลีย บางคนบอกห้ามเลี้ยงหมา แต่ผมโคตรรักหมาเลย อันนี้ก็ไม่ได้ล่ะ อิสลามห้ามทำสี บางคนบอกทำได้แต่บลาบลาบลาห้ามสีไม่ธรรมชาติ บางคนบอกทำได้ห้ามสีดำ วุ่นวายไปหมด ซึ่งผมก็อิสระรู้สึกว่าไม่ make sense ที่หนักคือ อิสลามสอนอะไรแปลกๆ อย่างเช่นจะเอากันสามีภรรยาให้ขอดูอาก่อน เดี๋ยวลูกออกมาพิการ หลายสิ่งที่มันดูปัญญาอ่อนไร้สาระมาก ห้ามแต่ว่าเหตุผลที่อธิบายมันไม่กระจ่าง ไม่สมเหตุสมผล สุดท้ายเขาอ้างอัลเลาะห์ อัลเลาะห์อนุญาตให้รบ ให้ทำศึกกับคนคิดต่างไม่บาป ฆ่าจิ้งจกแมลงสาบได้บุญ และอื่นๆ ซึ่งหลายๆคำสอนมันดูไม่ได้มาจากพระเจ้า มันดูเป็นอคติ เป็นความคิดจากมนุษย์นี่แหละ ผมถึงเลิกเชื่อนบีเลิกเชื่ออัลกุรอาน จะให้พิมพ์มันเยอะครับยาวมาก พอเลิกศรัทธาชีวิตก็ดีขึ้น ไม่ต้องเครียดว่าจะต้องละหมาดให้ครบนะ นี่จะต้องละหมาดแล้วนะ เดินทางสะดวกใช้ชีวิตสะดวก แอดมินถามเห็นเพจนี้ได้ยังไง ตอบจำไม่ได้แล้วครับ น่าจะมีคนแนะนำมา แอดมินถามอีก อันนี้เรียนโรงเรียนสามัญธรรมดาใช่ไหม ตอบ ผมเรียนโรงเรียนพุทธ โรงเรียนคริสต์มา แต่ว่าตอนป.1 ถึงป.4 มีเรียนภาษาอาหรับที่สุเหร่า ตอนหลังเลิกเรียนไม่ได้เรียนโรงเรียนอิสลาม หรือโรงเรียนศาสนา แม่ผมค่อนข้างสมัยใหม่ และเขาไม่ได้อินกับอิสลาม ตอนที่ยังนับถือศาสนาอิสลาม แล้วเฟซไม่ค่อยอะไรกับศาสนา รู้สึกว่าเคว้งเคว้งเหมือนไม่มีจุดยึดเหนี่ยวมากกว่า รู้สึกครึ่งครึ่งกลางๆ รู้สึกขัดแย้งในตัวเองเป็นมุสลิม แต่ไม่โอเคกับหลักการความเชื่อข้อห้ามหลายๆข้อ แต่พอลองศึกษา ลองถาม ลองค้นเยอะๆหนักๆเข้า จนมั่นใจว่าศาสนานี้มันไม่ใช่สำหรับเราจริงๆก็จบ ไม่เคว้งเลย ด้วยความที่เราเกิดมาก็อิสลาม เราคุ้นเคยมันเป็น comfort zone ของเรา เราก็มีรู้สึกแปลกๆในช่วงที่คิดว่า เราจะเลิกนับถือเหรอ มันก็ดีนะ คำสอนบางอันมันก็โอเคอยู่ แต่พอเจออย่างที่บอกคือ นบีอิบรอฮิม เรื่องมูฮัมหมัด เรื่องข้อห้ามแย่ๆ เรื่องที่ว่า LGBTQ บาป เรื่องฆ่าจิ้งจกได้บุญ หรืออะไรต่างๆที่มันไม่สมเหตุสมผลก็ไม่ลังเล ไม่ได้รู้สึกว่าเคว้งหรือว่าเอาไงดีวะ ก็คือหมดศรัทธาเลย แอดมินถามต่อ ออกแล้วมีผลกับคนรอบข้างหรือครอบครัวไหม ตอบ ไม่ได้ประกาศบอกใครครับ เรารู้ตัวเราเอง มีแค่แม่แฟนเรา คนในวงการทำงานบ้างที่รู้ว่าเราไม่นับถืออิสลามแล้ว แต่บัตรประชาชนยังคงระบุอิสลามอยู่ คิดว่าไม่มีผลอะไร เฉยๆอะครับ มันสิทธิ์ของเราใจเรา แต่ส่วนตัวนะตอนนี้ไม่ได้บอกญาติทางพ่อ ไม่ได้กลับไปนานมากแล้วเกิน10 ปี เคยกลับไปตอนเรียนมหาลัย ป้าเขามายุ่งเรื่องส่วนตัว ถามเราเข้าชมรมอิสลามไหม เพื่อนๆที่มหาลัยเขารู้ไหมเราเป็นมุสลิม เรากินหมูไหม เราละหมาดไหม ทำไมไม่มีแฟนอิสลาม บลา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 เลยเลิกไปเลยผมไม่ชอบคนมายุ่งสิทธิ์ส่วนตัว แอดมินถามต่อ ไม่ได้ใช้ชีวิตในสังคมอิสลามใช่ไหม ตอบไม่นานแล้วครับ ตั้งแต่เกิดถึงป.4 ใช้ชีวิตอยู่ในแวดวงสภาพแวดล้อม ญาติฝั่งพ่อ อิสลามจ๋าเลยครับ สุเหร่าอยู่ในที่ดินของญาติก็คือ ถ้าไปนอนบ้านญาติได้ไปสุเหร่าละหมาดครบ5เวลาเลย ลุงเป็นอิหม่าม ลูกพี่ลูกน้องไปเรียนศาสนาที่อินเดีย มีคนมาดาวะที่สุเหร่า ญาติพี่น้องไปมักกะกัน คือเคร่งครัดกันมากๆ ส่วนตัวผมไม่ชอบตรรกะเขาที่เอาศาสนามาเป็นตัวชี้วัดคุณค่าของคน เช่นถ้าเพื่อนมาเที่ยวและไม่ได้นับถืออิสลาม เขาจะแสดงออกอีกแบบความปลื้มความพอใจ มันจะต่างกัน แอดมินถาม ตอนนี้นับถือศาสนาอะไรหรือเปล่า ตอบ ตอนนี้ใจศึกษาและโอเคสุดกับทางพุทธครับ ผมเชื่อสิ่งที่พระพุทธเจ้ารู้ ที่เขาค้นเจอ ผมเชื่อว่าตายแล้วไม่ได้ดับ จบนอนในกุโบ รอใครมาเป่าแตร แล้วลุกไปโดนพิพากษา และไปขึ้นสวรรค์ไปกกไปเซ็กหมู่ ผมเชื่อว่าตายแล้วมีการเวียนว่ายตายเกิด ตามกรรมที่ทำมา เชื่อว่าโลกคือคุกขนาดใหญ่ที่ขังเราไว้ ให้ต้องมาชดใช้กรรมกันไปเรื่อย และการกระทำความดีความชั่วละเว้นกิเลส มันเป็นตัวนำพาเราไปในอนาคตว่าจะไปทางไหน ไม่ใช่โลกนี้สร้างมาทดสอบมนุษย์ แล้วเกิดมาจะต้องปี้กันไม่ปี้ไม่สืบพันธุ์เท่ากับบาป มีลูกมากได้บุญมาก หลักการไร้สาระอะไรแบบนั้นหลักการอิสลาม มันเขียนมาเพื่ออำนวยความสะดวก อำนวยกิเลสให้มนุษย์หลายอย่าง ผมถึงรู้สึกได้ว่าอัลกุรอานไม่ใช่พระเจ้าบอกมา มันมาจากมนุษย์นี่แหละ เป็นความเงี่ยน ความอคติ ความไม่ได้เข้าใจมนุษย์ ไม่ได้มีความรู้แท้จริง และก็พยายามครอบงำให้มนุษย์โง่ ไม่ค้นหาความจริง ไม่หลุดพ้น เพื่อจะได้จมอยู่กับกิเลสเวียนว่ายตายเกิดไปเรื่อยๆ ถ้าอัลเลาะห์มีจริงตามที่อิสลามระบุ อัลเลาะห์ก็ไม่ใช่คนดีแน่นอน คนดีที่ไหนว่าบังคับให้คนกราบไหว้วันละ5เวลา จะต้องกลัว ต้องเกรง ต้องเชื่อฟังเท่านั้น ห้ามสงสัย หาเหตุผล ผมเป็นพ่อคน ผมมีลูก ผมไม่ได้ต้องการเห็นลูกมากราบไหว้เราวันละ5เวลา เราอยากเห็นลูกเติบโต ไร้โรคภัย มีความสุขต่างหาก ต่อให้เราจะสร้างบ้านนี้ ซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรให้เขาสารพัด ไม่ได้แปลว่าเขาต้องมากลัวเรา สงสัยอะไรเราไม่ได้ นี่ต่างหากรักแท้จริง เราห้ามลูกเรา สอนลูกเรา เราต้องอธิบายได้ว่า ห้ามเพราะอะไร ข้อเสียคืออะไร ทำไมเราถึงห้าม ไม่ใช่เคลมว่า กูเลี้ยงมึงมานะ กูสร้างมึงมานะ มึงจะต้องเชื่อ ต้องทำตามเท่านั้น ไม่งั้นตกนรก ศาสนาที่ดีต้องเป็นศาสนาที่บ่มเพาะ หล่อหลอม สอนคนให้เป็นคนที่ดี รักเพื่อนมนุษย์ ไม่ใช่เกลียดชัง แอนตี้ กำจัดคนคิดต่าง เชื่อต่างกับเรา สอนให้เราเห็นใจเพื่อนมนุษย์ สอนให้เราเห็นใจสัตว์ร่วมโลก ต้องทำให้คนไม่ทุกข์ พ้นทุกข์ ใช้ชีวิตสงบสุข เจริญสติ อยู่ร่วมกับทุกคนบนสังคมได้หมดอย่างปลองดอง ไม่เบียดเบียนกัน จัดเรียงข้อความโดย แอดมินคาราเบล